วัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับทาง YouTube นะครับ พิกัดอยู่ กระนวนนะครับ ร้านระยำตำนัว สาขากระนวนสาขาแรกนะครับ เปิดวันที่ 20 นะครับเส้นถนนอยู่ เยื้องๆกับ ที่ว่าการนะครับเส้นที่ว่าการอำเภอ เส้นที่ว่าการอำเภอไปทางศรีกระนวนนะครับโรงเรียนศรีกระนวน นี่ที่ว่าการอำเภออยู่นี่ นี่แยกอยู่นี่เห็นบ่ที่ว่าการอำเภอ ทางนี้เป็นศรีกระนวน ร้านอยู่ตรงนี้นะครับ ข้าง ร้าน ข้าวขาหมูดาบทูนนะครับข้าวขาหมูพีทูนนะครับดาบทูน ร้านกะ ได้ 80%แล้วนะครับ นั่นก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งข้างหลัง อันนี้คือมารีโนเวทใหม่เพราะท่านได้ให้เบิ่งตอนว่า นี่คือเดี๋ยวประพาสเลย ช้อนทองคำ
ผมจะรักเมียยังกินเลย
ช้อนทองคำทั้งหมด ก็มาเอานะเอ็มอันสีเงินนี่ใส่สีเงิน
เงินเฉย
มีสีเงินอีก60คู่
เห็นแต่สีทอง
นี่ได้เห็นเหรอครับ
หวดเนี่ยกูมีเงินค่าเรียนกูเก็บแม่ส่วนไปใส่
โอ้
ใครซื้อแม่
ต้องไปเสิร์ฟผามาเสร็จ ผามาเสร็จก่อน
ไปหวนเอาไปนั่นก่อน
ก็เราเอา
ไปไหนนั่ง นี่เป็นเคาน์เตอร์ วันที่ 20 นะครับ วันที่ 20 นี้นะครับ มา เปิดร้านเด้อผู้ใดอยากมา เห็นร้านกันเลยนะครับ กินฟรี <laughs> วันที่ 20 นี่ เลี้ยงนะครับวันที่ 20 เลี้ยง กินฟรีนะครับ กินฟรีนะ ร้านก็สิประมาณนี้นะครับร้านบ่ใหญ่ดอก เฮ็ดพอได้ขาย เจ้เจ้เจ้เอ้ย <laughs> เจ้เจ้าของร้านส่ง
ผู้ชายลด 30%นะคะ
โอ้เจ๋งแล้วร้านกูล่าสุดผู้ชายลด30เออ เอาฝากร้านนะครับ ฝากร้านนะครับแล้วยังตบโอ้ย ร้านติดแอร์นะมีแอร์นะครับ ร้านมีแอร์นะ ครับ ร้านมีแอร์นะครับร้านแล้วยังตำรวจเดี๋ยว สิติดรูปต่อไปนะครับ เช็คอินเดือนแรกนะครับ เพียงแค่เช็คอินที่ร้านนะครับ เดือนแรก โปรโมชั่นฮอดวันที่ 20 กรกฎานะครับ แค่เช็คอินก็ลดแล้ว 10% นะครับ 10% ถ่ายรูป เช็คอิน ถ่ายรูปรีวิวลงเพจ แล้วก็กดถูกใจเพจ แชร์เพจด้วยนะครับ ก็คือจะลด 10% นะครับ ผู้ใดแชร์เพจเช็คอินนะครับ แชร์เพจเช็คอิน ลด 10% ถึงวันที่ 20 กรกฎานะครับ แต่ว่าเปิดวันที่ 20 มิถุนายนนี้นะครับ วันที่ 20 มิถุนา มาร่วมเปิด ผู้ใดอยากชิมก็คือมาชิมนะครับ เพราะว่ามื้อนั้นกินฟรีนะครับ วันนั้นก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ นะครับ แต่ว่าถ่ายรูปให้แหน่เด้อครับ ร้านก็ประมาณนี้ ร้านบ่ใหญ่ครับ เป็นร้านเล็กๆ ร้านสไตล์แบบออกวินเทจ วินเทจ เฮาก็จะเฮ็ดยำแบบยำวินเทจ ยำวินเทจก็เช่นที่แบบยำมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์รุ่นเก่าๆ เหมือนกัน <laughs> โอเคนะครับ ฝากร้านด้วยนะครับ